เอาครับจะปิดได้หรือเปล่าครับนำอยู่4 Toray ต้องเน้นแล้วครับตอนนี้บอลแรกล้น เรียบร้อยครับ 21-16ดูแล้วน่าจะมีเซต4ครับ เหมือนหลุดแล้วจะหลุดเลยครับทรงของ Toray ตอนนี้ผิดพลาดกันเองหมดครับ แล้วก็เอาซินเวียออกไปพักอยู่ด้วยครับช่วงนี้เปลี่ยนหน้า3อยู่ยังไม่ได้วนกลับมา เรียบร้อยครับไม่มีซินเวียครับไม่มีตัวชัวร์ครับช่วงนี้หลุดตามกันหมดเลยครับ 22-16 ครับ ต้องการ3คะแนนครับคุโรเบะกำลังจะชนะคืน ถ้าทรงนี้คู่ต่อไปก็อาจจะไม่เริ่มบ่ายครึ่งนะครับอาจจะต้องเลทไปหน่อย พอ Set4ดูแล้วดีไม่ดีก็จบประมาณบ่ายโมงซึ่งครึ่งชั่วโมงนี่ไม่พอครับช่วงพักระหว่างคู่ บอลมั่นใจตอนนี้ทำอะไรก็ดีไปหมดแล้วครับคุโรเบะ เนี่ยครับ แล้วก็ดูจังหวะแก้เกือบเป็นแต้มอีกครับ สุดท้ายโยนโอกาสกลับมาให้คุโรเบะได้ใส่เน้นๆทากาฮาชิ Toray นี่ได้แค่ประคองตลอดเลยครับแต้มนี้ ไหลยาว เรียบร้อยครับ 23-16
黒部アクアフェアリーズ17番の代わり11番安田が入ります。さあ、まずは両チーム素晴らしいラリーを見せてくれた両チームに大きな拍手を送ってください。This is バレーボール、まさにバレーボールといった感じの素晴らしいラリーでした。
7คะแนนครับช่องว่าง มือเป็นอะไรหรือเปล่าครับอ๋อ เห็นแกดูมาพักหนึ่งแล้วนะครับมือของโอซากิเนี่ย
ただいま東レアローズの大崎選手、指の治療をしております。試合はそのまま。
อาจจะเลือดหยดหรือเปล่าต้องไปปฐมพยาบาลแล้วเช็ดกันหน่อย
さあ、ゲームの再開まで今しばらくお待ちください。さあ、あと2点です。ここからあとはこのまま走り抜けていこう。
เนี่ยครับต้องหยุดเลือดหน่อยครับ
さあ、大崎選手にも大きな拍手をお願いします。
ต้องการ2คะแนนครับคุโรเบะแล้วแหมแต้มนี้เปิดไม่ดีครับ Toray โอ้ยยังสกิดบล็อกเปลี่ยนทางลงไป ไหลขึ้นมาอีกนิดนึงครับ 17-23 แต่ยังตามอยู่ถึง6คะแนน
サッカーに代わり9番、隅田が入ります。
เสิร์ฟครับ โอซากิ ยอดใหม่ผลครับทากาฮาชิ หนีไปหลังบอลห่างหน่อยยังตีข้ามมาได้ครับแต่เป็นโอกาสของ Toray เป็นเซฟบล็อก เน้นปัดบอล2เรียบร้อยครับ7 set point ครับไม่มีปัญหาแล้วนะครับเซตนี้คุโรเบะกำลังยาวคืน ตีลงไปครับวิมลรัตน์ ยังยื้อไว้ได้ 18-24 ก็เกมที่เจอกันเกมแรกก่อนหน้านี้ก็เล่นกัน4เซตนะครับ Toray ชนะ 3-1 จบครับไม่มีปัญหาครับเซตที่3คุโรเบะเอาคืนได้ครับ 25-18 ไล่มาเป็น1-2 เซตครับทำให้ต้องสู้กันต่อในเซตที่4
ご覧の通り、第3セットは25対18で黒部アクアフェアリーズが取りました。